สวัสดีครับเจอกับโนอีกแล้วนะครับตอนนี้โนอยู่ที่งาน Sabudshowchunchim เทศกาลกินรอบกรุงครั้งที่สามตำนานรอบกรุงครับที่ลานพารากอนนะครับซึ่งในงานนี้นะครับได้รวมเอาของกินทั่วกรุงเทพนะฮะที่เป็นตำนานมีชื่อเสียงมารวมไว้ที่นี่นะฮะโดยไม่ต้องเดินทางไปหากินไกลๆนะฮะให้ลำบากเลยนะครับและที่พิเศษคือในงานนี้นะฮะได้ใช้ภาชนะไบโอชานอ้อยนะฮะซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ภายในงานนะฮะได้แบ่งโซนเป็นทั้งหมดสามโซนนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนตำนานจากเส้นนะฮะ ร้านที่แนะนำนะครับที่ผมสนใจก็คือบะหมี่หัวโตนะฮะแล้วก็อีกร้านหนึ่งคือร้านราดหน้าอาหลิวนะครับ และโซนที่สองนะครับตำนานขนมหวานนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านโรตีสายไหมบางเปียนะฮะไอศครีมทิพรสนะฮะ <coughs> และโซนสุดท้ายนะครับตำนานจานเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นร้านลูกชิ้นปูเด๋อข้าวผัดปูเมืองทองนะครับและตอนนี้ผมเริ่มสนใจจะเข้าไปดูแล้วนะฮะ อ่ะครับแล้วตอนนี้โนก็เข้ามาอยู่ในงานแล้วนะฮะ ตอนนี้เราได้เดินในโซนแรกเลยครับเป็นโซนอาหารจานเดียวครับและขนมหวานนะฮะจะอยู่ติดกันครับตอนนี้เราได้เดินผ่านร้านปูริโกะนะฮะขายปูริโกะนะครับเป็นเป็นเหมือนอ่า แผ่นขนมปังอบกรอบนะฮะใส่ผลิตภัณฑ์ได้สวยงามมากนะฮะบรรจุผลิตภัณฑ์ได้สวยงามมากและตอนนี้กำลังเดินผ่านร้านอาอู่บางรักนะครับซึ่งขายบะหมี่นะครับบะหมี่ฮ่องกงนะฮะ และตอนนี้เรากำลังจะเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้เราก็เดินผ่านโซนขนมหวานนะครับมีขายทั้งผลไม้นะฮะเห็นโอ้โหมะม่วงลูกเบ้อเร่อเลยฮะ ลูกใหญ่มากๆนะฮะทำไมจะหวานน่าดูนะฮะ แล้วตอนนี้เราก็เดินต่อมาเรื่อยนะฮะเจอร้านอยู่ร้านหนึ่งที่มีคนต่อแถวยาวมากๆเลยครับ เป็นร้านข้าวผัดปูเมืองทองนี่เองนะฮะ แหมคนต่อแถวยาวเหลือเกินอยากจะสนใจเพื่อจะลองชิมดูแล้วนะฮะ และตอนนี้เรากำลังเดินออกมาด้านข้างๆนะครับผมที่จะมาในอีกโซนหนึ่งนะฮะเป็นโซนตำนานเส้นนะฮะ ตำนานจานเส้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาควิดซุกี้นะฮะอาควิดซุกี้นะฮะร้านอาควิดซุกี้ หมูสะเต๊ะ นะครับผมมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านราดหน้านะฮะอาหลิวนะครับโอ้หอมมากเลยฮะเขาทำตอนนี้ ครับผมเนื้อตุ๋นซุปเปอร์ยอดเยี่ยมนะครับโอ้มีอาหารมากมายเลยนะฮะ และภายในงานนี้นะครับจะจัดงานวันที่ สามถึงแปด กุมภาพันธ์นะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้นะฮะซึ่งใกล้จะหมดแล้วเป็นงานที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าในงานนี้นะฮะรายได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับช่วยคนที่น้ำท่วมนะฮะช่วย ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะฮะ อย่าลืมนะครับงานนี้นะฮะจัดตั้งแต่วันที่ สาม ถึงวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้นะฮะ สิบโมงถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับที่ลาน ParkParagon นะฮะและตอนนี้โนต้องขอลาไปก่อนนะครับและเจอกันใหม่คราวหน้าครับ